วันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางไปแสดงหนังตะลุงมีเพื่อนร่วมเดินทางไม่ว่าจะเป็นนั่งพรเพชรนั่งกองฟ้าเทประธานนั่งปินและนั่งซักเสรีสิ้นเดินทางไปแสดงหนังตะลุงที่วัดควนเมาอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังครับพี่น้องศิลปินก็มาให้กำลังใจมากมายคืนนี้ก็เป็นงานขาวดำนะครับงานศพในค่ำคืนนี้เราก็มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ก็มี เอฟ ซี มาให้กำลังใจก็ถ่ายรูปกันมากมายนะครับผมก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศตรงนั้นมาแต่ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่มานั่งให้กำลังใจตั้งแต่เริ่มการแสดงจนจบการแสดงเลยแหละครับคืนนี้ก็ต้องขอบคุณนั่งเศร้าวันโซ่พรหมน้อยที่ให้เกียรติขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีกับผมนางเบิร์ดฟ้าดาราศิลป์พร้อมไปด้วยทีมงานซี่นวลเศร้าในค่ำคืนนี้ก็เก็บภาพบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้เล่กันเลยครับ
ตายจริง
อัดไม่ทันแต่เดียวความว่า
ผีนู่นุยมาแล้วก็ดี น้องรู้สึกว่าเจ็บพุงเกิดมากๆเลยอุ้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 ยท้องกับใครไม่รู้แต่มาเกิดกับกูแล้ว ได้เทจริงเมียมึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเทงเทงเทงไปตามมาเที่ยเทงไปตามมาเที่ยถ้าหม้อไม่อยู่ผ้าใครมาก็ได้หม้อไม่อยู่ผ้าใครมาก็ได้เออเออหม้อไม่อยู่ผ้าใครมาก็ได้ครับผ้าใครมาก็ได้โอ้ยใจเย็นน้องนะใจเย็นเออไปโรงพยาบาลรัษฎากร ใจเย็นๆน้องนะเพื่อนผีไปตามหม้อมาแล้วเออ เออหม้อไม่อยู่ผ้าใครมาก็ได้ พาเคยมาก็ได้โอ้เนี่ยพอดีเชื่อจากนี้ครับเชื่อจากนี้ครับอ๋อพอดีมีคนไข้อ่าจะพุ่งเกินอยู่เชื่อจากนี้ครับเชื่อจากนี้หม้อมาโยพาเคยมาได้กลางโลกเล็กกับเล็กกับ หม้อมาโยพาเคยมาก็ได้มามามาหม้อมาเออ กูใจมึงว่าพลือเก่งเดียว ว่าหม้อไม่อยู่พาเคยมาก็ได้จึงนี้ตำรวจ เพื่อเห็นยืนจีบนางยาบ้านอยู่กูพามาเลยแล้วใช้ไม่พานางยาบ้านมาแล้ว แคบแคบหน่อยเออลากมาก่อน ท้องนานแล้วยัง ท้องนานแล้วไหม กินข้าวแล้วไหมตำรวจ ที่มารับใช้เมียกู ได้เจจึงไงจึงรักมาคนคน ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรใต้ดวงอาทิตย์นี้ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ โอ้ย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  ได้จริงพาเมียไปนอนตรงโน้นเดี๋ยวเราทำเขาเลยได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปออกมาไปนอนตรงนู้นไปนอนตรงนู้นเออเดี๋ยวหมอทำคลอได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆน้องนะเดี๋ยวหมอทำคลอได้เออเออช่วยที่เดี๋ยวหมอช่วยที่ เออช่วยทำคลอที่ ทำไรอะ ทำคลอดโอ้ ถึงเด็กที่อยู่ในท้อง ขณะนี้ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว ถ้าไม่ออกมามอบตัว เราจะบุกเข้าไปทั้งโรงพักช่วย แห่งชาติของเมียกู ไอ้เพรสเนี่ยจะไปเอามาเราจะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ออกมาเราบุกเอาลูกเอา ออกมาเรา นับหนึ่งออกมาเราออกมาแอกชาติ นับสองออกมาเราออกมานับคำเดินได้เลยเดินได้เลย นับสองครึ่งไงเชี่ยวไปถึงไหนคุณออกนะน้องออกนะออกออกออกนับสามอุ้ยอุ้ยไอ้ยา ดีใจด้วยคุณได้เป็นพ่อคนแล้วไอ้ยานายเออ กูจูบตีกันขอบกับคุณหมากับผู้ช่วยพ่อมาไว้ดีใจด้วยคุณพ่อมือใหม่ไอ้ยา ไอ้เจ๋งเออกูได้เป็นพ่อคนแล้วนะกูได้เป็นพ่อคนแล้วเท่งนะเออไปเอาลูกพ่อมาแล้วมานี่ลงมาให้ชาวบ้านแล้วก็ได้เลยว่าลูกก็พ่อลูกก็นี่ฟูมฟักอย่างนี้แล้วเลี้ยงกันไปเลย ไม่ต้องเชิบเลยว่าโชเมียโชเมียกูด้วยเออแล้วใส่ไปกินเครื่องแกงมัสมั่นตามไปแล้วเนาะ กินเครื่องแกงส้มเลยแต่กูต้องกินแกงเขียวมัสมั่นนะโอ้น้องเป็นวัวตายไม่เคยได้ยิน จดสมุดมันแปดหน้าเลยเออมันก็จดมันแต่นังซี่ตูนะ บ้าครันลำพันนี้เนี่ยจริงว่ามันยุ่งในกูไม่ไก่ออกไปไหนพอได้ อันเสียงว่าปัดเรื่อนไปในโลตัสก็จะไปเช่ากูโกปัดเรือวะ
เขาจ้างสองรอยคืนนี้ เขาจ้างสองรอยคืนนี้ไอ้อ้วนนั่ง
กูวันไปในโลตัส อ๋อมึงไปในโลตัสแค่ไหนโลตัสในเมืองตรังนี่นะ อ๋อไปโลตัสในเมืองตรังเออกูไปในโลตัสเมืองตรังนี่
เอากันมา อ้วนกันตัวเดียว
ไปถึงในเทกูด้วยความเจ็บปูเหี่ยวกูไม่เจ๋ไปเจอได้กูเข้าไปในห้องน้ำกูเหี่ยว พอกูออกมาถึงกูเห็นไอ้บ่าววันยืนโรงอ๋อ พอออกมาถึงมึงเห็นบ่าววันยืนโรงอยู่เออเห็นบ่าววันยืนโรงกูไม่ที่ทำเพื่อไอ้เทงด้วย